สวัสดีครับพบกับผมลอง Official นะครับวันนี้เราจะมารีวิวครับ Pele นะครับ Pele นะครับตัวนี้เป็นไอคอนแจกฟรีนะครับก็จะมี3ตำแหน่งนะครับส่วนตำแหน่งที่ผมจะรีวิวก็จะเป็น CAM นะครับก็จะมี CF แล้วก็ ST นะครับส่วนผมเลือกเป็น CAM นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดู ค่าพลังข้างในกันครับอันนี้คือเรา train 30แล้วนะครับก็คือสูงสุดแล้วนะครับ ค่าพลังข้างในนะครับก็จะมีการเร่งความเร็วนะครับ142ความเร็วในการวิ่ง138นะครับการทำประตู147พลังการยิง150ลูกยิงไกลนะครับ150แล้วก็ควบคุมตำแหน่ง146ลูกโทษ127ลูกวอลเล่144นะครับการส่งลูกใกล้149การส่งลูกไกล141การมอง150การเปิดบอล139เส้นโค้งนะครับ140ฟรีคิก125การเลี้ยงลูก146ควบคุมบอล148ความว่องไว148ปฏิกิริยา141สมดุล147ประกบ135แท็กเกิลแบบยืน87แท็กเกิลสไลด์แบบแท็กเกิล80การรับรู้102การโหม่ง133ความแข็งแกร่ง118ความก้าวร้าว100กระโดด131ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่โหดที่สุดแหละแบบว่าดูทุกค่าพลังคือมัน balance กันหมดแล้วมันสูงหมดเลยนะครับผมส่วนตัวอื่นจะแบบว่าเด่นก็เด่นไปทีละอย่างหรือว่าไงแต่ว่าผมว่า Pele นี่เป็นตัวที่แบบโกงมากๆแบบเด่นทุกจุดเลยไม่ขนาดสไลด์แบบ tackle หรือว่าการ tackle แบบยืนเนี่ยถ้าเป็นตัวธรรมดานี่มันจะอยู่ประมาณ70หรือ60เนาะตัวนี้มา80นี่ถือว่าเกินคาดนะครับ ส่วนคุณสมบัติก็จะมีความสูง173น้ำหนัก69กิโลกรัมแล้วก็จะเป็นขยันในเกมบุกสูงขยันในเกมตั้งรับกลางนะครับผมกำหนดท่า skill ก็จะเป็น rainbow การฉลองก็คือกลิ้งแล้วโชว์กำปั้นนะครับผมคุณสมบัติก็จะเป็นร่างกายแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ยิงปั่นโค้งนะเสริม2จุดเลยจุดที่บางของแกในนั้นเลย นี่ก็คือเป็นค่าพลังOP เต็ม130เนาะ skill ที่ boost ก็จะเป็นการยิงไกลนะครับผมแล้วก็ boost ตำแหน่งก็จะเป็น CAM เต็มเลย 100% แล้วก็จะเป็น CF CM ลงมา-2นะครับแล้วก็จะเป็น LM LW แล้วก็ ST -3 เนาะตัวนี้ skill การ boost ก็จะเป็นการยิงไกลแล้วก็การควบคุมบอลการเร่งความเร็วการส่งลูกใกล้ลูกไกลนะครับผม ตัวนี้ประวัตินักเตะเป็นนักเตะบราซิลการ์ดนานาชาตินะครับผม แล้วก็เป็นไอคอนมีมงกุฎ2อันก็จะเป็นมงกุฎประเทศบราซิลกับการ์ดนานาชาตินะจะเชื่อมได้ทั้งการ์ดแล้วก็ทั้งประเทศนะครับผม ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัว limited ที่โกงที่สุดแหละ เพราะว่าเป็นไอคอนแจกฟรี แล้วก็มาในเนื่องในโอกาส ปู่ Pele ของเรานั้นได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับผมเขาก็เลยทำการ์ดนี้ขึ้นมา ก็จะเป็นการ์ดที่โกงมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปจากการลองเล่นกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม อันนี้จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับ ก็จะมีสรุปจากการลองเล่นนะครับ ก็จะมีจบสกอร์ผมให้ 10 ปั่นโค้งผมให้ 9.5 ยิงไกลผมให้ 10 มงผมให้ 9 หาช่องผมให้ 10 นะครับ จุดโทษ S บวกฟรีคิก S บวกแล้วก็ยืนตำแหน่ง S บวกครับ ตัวนี้เป็นตัวที่บั๊กมากๆนะครับ เรื่องการยิงประตูนะครับ แบบยิงดีมาก ส่วนปั่นโค้งแกปั่นแรงนะ แต่ว่ามันจะตรงกรอบ แล้วมันก็ยังมีจังหวะที่แบบว่า ผู้รักษาประตูแขนขายาวยังจะเซฟได้หน่อยนิดนึงเนาะแต่ว่ายิงไกลนี่กับยิงกับจบสกอร์นี่คือแบบผมให้ 10 เต็มเลยคือแบบโกงมาก ยิงแรง ยิงแรงยิงคม บางทีแบบจังหวะผู้รักษาประตูเราปัดได้เงี้ยยังปัดไม่พ้นอ่ะ ปัดแล้วเขายังเข้าโกอ่ะ แบบว่าโกงจริง ส่วนหม่งแกตัวเล็กเนาะแต่แกหม่งได้ ผมก็เลยให้ 9 เนาะความจริงอยากจะให้น้อยกว่านี้ แต่แบบบางทีว่าตัวแกโกงจริงๆนะ ผมเคยเห็นกองหลังผมแบบ บองอย่างเงี้ย ฟันได้อย่างเงี้ยโดน Pele แย่งเบียดหม่งได้เนาะมันแบบว่ามันโกงอ่ะตัวเนี้ย ส่วนฟรีคิก ระยะไกลระยะใกล้ยิงคมมากๆเลยครับตัวนี้แล้ววาดมือดีๆเนี่ยยังไงก็ตรงกรอบนะครับ แล้วก็เป็นจุดโทษก็ดีอยู่แล้ว แล้วก็ยืนตำแหน่งดี ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง ST CF หรือว่า CAM เนาะเป็นตัวที่ยืนตำแหน่งดีอยู่แล้วตัวนี้ แต่ถ้าเอาไปเล่น ST ก็จะแบบว่าตัวเล็กหน่อย ต้องเล่นหน้าคู่เล่นหน้าเดี่ยวไม่ไหวเนาะส่วน CF เนี่ย ดีเลย เพราะว่าเป็นสายปั้นเกมอยู่แล้วเนาะตัวนี้ CF กับ AM อ่ะสายปั้นเกมอยู่แล้ว ต่อไปด้านความเร็วนะครับ ความไวผมให้ 10 นะครับ สปีดต้นผมให้ 9.5 ความคล่องตัวผมให้ 10 ความแข็งแกร่งผมให้ 9 นะครับ ใช้สกิลผมให้ 10 ความอึดผมให้ 10 นะ เป็นผู้เล่นตัวเล็กมีความสามารถเฉพาะตัวสูงนะครับ ตัวนี้ ความอึด 10 เลย เพราะว่าเขาให้มา 10 ขีด แล้วก็ใช้สกิล 10 เป็นผู้เล่น 4 ดาว ยิงได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาเนาะ แล้วก็ คือใช้สกิลดี มีความคล่องตัวสูง เอาตัวรอดได้นะครับผม แล้วก็แข็งแกร่งอาจจะไม่ได้อันนั้นมาก เพราะว่าตัวไม่ได้ใหญ่เนาะ แต่ว่าชนได้เนาะ แล้วก็ใช้ความคล่องตัวในการเอาตัวรอดแล้วกัน ส่วนความเร็วก็คือจังหวะสปีดอาจจะดูช้าๆหน่อย แต่ว่าพอถึง บอลปุ๊บคือเร็วเลย แล้วไปได้กับบอลได้ดีด้วยตัวนี้ เป็นผู้เล่นที่โกงโกงมากๆนะครับ ตัวนี้นอกจากกุลลิบแล้วก็มี Pele นี่แหละที่ผมว่าโกง แต่ว่ากุลลิบเขาได้เรื่องสรีระร่างกายด้วยมันเลยทำให้เขาสมดุลเนาะส่วน Pele คือตัวเขาเล็กไงแต่ตัวเล็กก็คือไม่ได้ปัญหาเนาะโกงทางด้าน AI เนาะตัวนี้เป็นตัวที่โกงที่สุดแล้วในเกมเนาะถ้าพูดถึงตำแหน่ง AM มีคนบอกว่าหมดไวคุณไปหามาเลยว่า AM ตัวไหนหมดช้า AM ทุกตัวหมดไวหมดนะครับ ถ้าพูดถึงก็คือผมให้ Pele นี่แหละ ยืนระยะได้นานสุดสำหรับ ตัวผมละ เพราะว่า AM ทุกตัวหมดไวเนาะแต่ Pele รู้สึกว่าจะยืนได้นานที่สุดแล้วครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเขาในแรงดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เทรน30ด้วยจัดเต็มเลยนะครับ โอเคมา สุ่ม rank นะครับ ตอนนี้ rank ผมอยู่1 ล้านเนาะผมยังไม่มีเวลาปั่น rank เลยนะว่าจะติด top season ไหน คงจะไม่มีโอกาสได้ติด top นะ ต้องมีเวลาก่อน คือเราทำคลิปอย่างเดียวไงทำคลิปแล้วก็ทำงานด้วยนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาเลย ตัวเราอาจจะโกงเขาหน่อยนะ rank เขาต่ำเนาะเรามาอยู่ใน rank ต่ำเราได้เปรียบเขาเนาะโอเคผมมาเล่น 4-1-2-1-2 นะครับ เป็น นิวโรดนะครับผมส่วนเขาเป็น 4-1-2-1-2 เป็น วิปเนาะวิทหรือวิสเนาะตัวนี้ ของวิสกับ เนเวอร์โรดเนาะวิปนี่จะเป็นแบบสไตล์แบบเป็นปีกของเราจะเป็น CM นะ โอเคครับขึ้นบอลมานะครับโอ้โหดูไปเลยใช้ skill ก็พิวแล้วแล้วจ่ายอะไรเนี่ย จะแทงให้เพื่อนนะครับผมจ่ายผิดไปหน่อยเขายกมาเนาะ บอลยังติดอยู่ ซาก้าโอ้โหฟาวเนาะ นาทีที่8นะครับผมโอเคเราได้ลูกเตะนะจากลูกฟาว เป่าโยนมา บอลถึงเปเล่เขาก็มีเปเล่เหมือนกันเนาะ เขาเลยใช้แผนคล้ายๆเราเนาะ ยกมาลูกนี้สวยเอาบอลลงแต่เราเบียดได้นะโอ้โหปั๊ม2คนจังหวะนี้เรียบร้อย คู่หูอิตาลีดุอยู่แล้วมาใช้ skill โอ้โหหลบมาได้ไงไม่รู้เมื่อกี้ ดูเปเล่หาช่องสวยลูกนี้ใช้ skill แล้วหักยิงโอ้โหเรียบร้อย 1-0 ครับคือมันง่ายไปหมดเลยเพราะว่าด้วยความที่เป็นเปเล่ด้วยแหละแบบเมื่อกี้ใช้ skill อะไรก็พิ้วเนาะดูแบบมันดูง่ายไปหมดเลยนะ ดูปุ๊บแล้วก็หักแล้วก็ยิงเฉยๆเลยผมก็แบบไม่มีเวลาได้เล่นเขาสักทีพอมาจับปุ๊บโอ้โหโกงเลย เราก็รอกาก้าอยู่นั่นแหละโอ้โหรู้อย่างนี้เราใช้แผนนี้ใช้เปเล่ตั้งนานแล้วนะครับ โอ้โหลูกนี้เขาโยนมา อ่ะมงเคลียร์ได้เนาะไดไซยี่เตะมา บอลยังปั๊มอยู่ แล้วก็ยิงโอ้ไม่ตรงกรอบนะครับผม มาเราได้ลูกเตะจากหน้าประตูนะครับผมเตะขึ้นไป ซาโบสวยให้มา บอลถึงเชฟไหลมาฟันบัตเทนหลบมาสวยแทงมาเปเล่หลุดแล้วแล้วก็ 2-0 ครับโอ้โหโล่งๆอย่างนี้จะเหลืออะไรล่ะครับ ดูแบบ มันเป็นใจหมดอะดูครับโอ้โห 2-0 นะครับ ดูภาพช้าครับไหลมามันก็โล่งแล้วก็หลุดเลยมีความเร็วอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ยิงนะครับไปกับบอลได้ดีด้วยเรียบร้อยครับโล่งๆ 2-0 นะครับ โอเคนาที28 2-0 แล้วเนาะเปเล่2ประตูเลยแบบ มันดูง่ายไปหมดเลยเนาะถ้า speed แกยังเต็มเนี่ยแกได้เปรียบเนาะแต่ครึ่งหลังแกอาจจะจืดๆหน่อยเพราะว่าแกเริ่มหมดนะครับมันจะดูช้าๆหน่อยนะครับ โอเค เขาขึ้นบอลมา บอลเปถึงเปเล่แล้วเปเล่ก็ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับบอลอะถ้าเข้าเท้าเปเล่อะมันดูง่ายไปหมดเลยเห็นไหมฝั่งเขาก็ยิงเราได้เหมือนกันเนาะ เนี่ยในเกมนี้คือเปเล่ยิง3ประตูเนาะฝั่งเขา1ฝั่งเรา2นะครับผมโอเคมาเราขึ้นเกมมา จังหวะนี้ให้เปเล่แทงมาฝั่งขวา แทงให้เปเล่อีกทีเปเล่วนอยู่ไหลมาเตโอคืนเปเล่เปเล่จะจ่ายติดปาร์คกิงซอง ปาร์คกิงซองให้มา บอลขึ้นมาเปเล่เปเล่ลากขึ้นมา เปเล่หลบมา บอลยังติดเท้าดีมากเลยเนาะบอลแล้วก็ยกมาลูกนี้ จิ้มโอ้โห2-2ครับ เอ็มบัปเป้นะครับ วิ่งมาด้วยความไวแล้วก็จิ้มนะโอ้โห คือแบบบอลเข้าเท้าเปเล่แล้วแบบมันดูน่ากลัวดูครับ เก็บเปเล่กระชากมาหนีกองหลังเรามา3คนเนาะแล้วก็ไหลมาให้เอ็มบัปเป้จิ้มเข้าไปนะครับผม 2-2นะครึ่งแรกก็เดือดแล้วนะครับผม4ประตูแล้ว จังหวะนี้จบครึ่งแรกครับ4ประตู2-2นะครับ ของเขาได้ประตูจากเอ็มบัปเป้กับ เปเล่เนาะส่วนเราได้ประตูจากเปเล่2ประตูเลยนะครับผม โอเค มาครึ่งหลังมานะครับผมเขาขึ้นเกมฝั่งขวามั่งครับฮาคิมี่โยนมาจังหวะนี้ ล้ำหน้านะครับ แต่ว่าบอลก็ถึงไม้เมยองเนาะไม้โยนมา เปเล่คืนมาเซดอฟไหลมายังสกัดได้โดยกาตุโซ บอลคลองบอลอยู่กาตุโซให้มา เปเล่วนใช้ skill จิ้มมากาตุโซให้มา ไหลมายิงโอ้ติดเซฟไม้ไม่ยองนะครับผม ยังเซฟไม่ได้โอ้โหเปเล่หมดแล้วนะ หมดแล้วใช้งานหนักเกินครึ่งแรกนาทีที่55หมดแล้วนะครับ แต่เราจะใช้เขาจนจบเกมเนาะไม่เป็นไร ยกมาลูกนี้ เปเล่พอ speed บทปุ๊บ เบื่อแบบ ไม่มีแรงแล้วแบบ นะครับมันก็เลยแบบดูเงียบๆไปครึ่งหลังเนาะ เห็นไหมเขาตัวเขาจะไม่ค่อยวิ่งขึ้นละ ไม่เหมือนครึ่งแรกที่เขาฮึดเนาะชี้อีกแล้วเปเล่ หาช่องอยู่ ยังติด นะครับ เอ็มบัปเป้ไหลมาติดซาโบเปเล่ไขว้มา เปเล่อีกทีนึง โอ้โห บอลแบบ โต้กันไปมาเนาะ แทบจะไม่ได้ใครหยุด ถ่วงเลยนะครับผมมันมากครับเกมนี้ ไหลมา หลบมา2สวยให้มาลูกนี้ปีโลโอ้โหเรียบร้อยครับเสา2จังหวะนี้ยิงหักมุมนะครับเสา2 3-2นะครับผม ดูครับหลบสวยแล้วก็ยิงหักมุมนะครับซัดด้วยขวาครับเรียบร้อย นี่เปลี่ยนตัวนะครับ นำ3-2เนาะ ปีโลก็หมดนะหมดทุกตัวเลยครับทีมเราตอนนี้ เกมมันเดือดจัดเนาะมันแลกกันไม่พักเลยนะครับผม ตั้งแต่เขี่ยบอลครึ่งแรกมานี่คือเราแลกกันแบบมันมากเนาะ ตอนนี้สกอร์ก็ปาไป5ลูกนะครับ ลูกนี้ โยนข้ามฟากมา บอลถึงเปาเปาไหลมาให้ซาโบรต้า ซาโบรต้าไหลมา บอลถึงลาฟาเอลให้สลาตันสลาตันยังไง สลาตันยังคลองอยู่ สลาตันแล้วยิงครับโอ้โหแล้วก็ซ้ำอีกที ยังเคลียร์ยังคุกคิกอยู่ เขาเตะทิ้งมา บอลขึ้นมาแล้วหลุดนะครับลูกนี้ยังไง หลุดมาแล้ว ยกบอลโอ้โหยังเปาลินี่ยังเบียดแล้วแย่งบอลมาได้นะครับเขาใช้ skill ผิดนะครับ แล้วก็จบเกม 3-2 นะครับโอ้โหตึงจัดนะ บอกเลยว่ามันมากนะเกมนี้เดือดมาก5ประตูนะครับผมก็ของเขาก็ได้ประตูจากเอ็มบัปเป้กับ Pele ของเราได้ Pele กับ Pele 2แล้วก็เป็น ฟิโลเนาะ1นะครับผม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือน เพื่อจะให้ดูคลิปต่อไปของผมนะครับผมลงคลิปพยายามลงคลิปทุกวันนะครับผม โอเคนะครับบ๊ายบายนะครับแล้วเจอกันนะครับตัวต่อไป